ยินดีต้อนรับสู่ช่องมิสเตอร์ไอสตวยไขข้อสงสัยมนุษย์เดินทางข้ามเวลาได้จริงหรือพร้อมคำอธิบายครบจบในบทความเดียว การเดินทางข้ามเวลาเป็นหนึ่งในทฤษฎีการเดินทางสุดเหลือเชื่อที่กลายเป็นประเด็นชวนคิดแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทั้งในวงการวิทยาศาสตร์และมักพบเห็นได้บ่อยครั้งในโลกภาพยนตร์และด้วยองค์ความรู้มนุษยชาติเราจะสามารถทำให้ทฤษฎีนี้เป็นจริงได้หรือไม่ไปรับชมและรับฟังกันเลยค่ะ การเดินทางข้ามเวลาปรากฏบ่อยครั้งในโลกภาพยนตร์โดยมีตัวอย่างแรกที่ต้องย้อนไปถึงภาพยนตร์จากยุค เก้าสิบ อย่างเจาะเวลาหาอดีต ที่เป็นการนำเสนอการเดินทางข้ามเวลาด้วยรถยนต์พิเศษไปยังช่วงเวลาต่างๆ หรือภาพยนตร์เรื่อง Avengers Endgame ภาพยนตร์ชุดแนวซูเปอร์ฮีโร่ที่เล่าเรื่องการต่อสู้กับธานอสตัวร้ายที่กวาดล้างสิ่งมีชีวิตไปครึ่งหนึ่งของจักรวาลด้วยการเดินทางข้ามเวลาในโลกคู่ขนาน เพื่อเปลี่ยนแปลงอนาคตและหากต้องการภาพยนตร์การเดินทางข้ามเวลาที่สร้างขึ้นจากทฤษฎีทางฟิสิกส์สุดเหลือเชื่อก็คงหนีไม่พ้นเทเน็ตที่นำเสนอตัวเอก ซึ่งได้รับสารจากอนาคตให้กลับไปช่วยเหลืออดีตที่มีผู้ต้องการทำลายโลกใบนี้อันเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางข้ามเวลาเพื่อทำปฏิบัติการปกป้องโลก ภาพยนตร์ทั้งหมดที่ยกตัวอย่างมานี้ต่างนำเสนอการเดินทางข้ามเวลาที่สามารถเดินทางย้อนไปยังอดีตและกลับไปยังอนาคตได้คำถามที่ตามมาก็คือ การเดินทางข้ามเวลาที่ปรากฏในภาพยนตร์เหล่านี้จะมีวันที่กลายเป็นความจริงหรือไม่แล้วการเดินทางย้อนเวลากับเดินทางไปยังเวลาในอนาคต การเดินทางข้ามเวลาแบบใดจะเป็นไปได้มากที่สุดรูปแบบการเดินทางข้ามเวลา การเดินทางข้ามเวลาเป็นคำที่นิยมใช้เรียกการเดินทางไปยังอดีตหรืออนาคตก็ได้แต่ว่าเมื่อเจาะลึกรายละเอียดก็พบว่าการเดินทางท่องเวลาเป็นคำที่จะใช้เรียกต่อจากนี้เพื่อป้องกันความสับสนนั้นไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียว การเดินทางย้อนเวลาไปยังอดีต การเดินทางท่องเวลาแบบแรกเป็นการย้อนไปยังอดีตเท่านั้นการเดินทางในรูปแบบนี้มักพบเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางข้ามเวลามากกว่าเดินทางย้อนไปยังอดีตเพียงอย่างเดียว การเดินทางข้ามเวลาที่ไปอนาคตหรือย้อนอดีตได้ รูปแบบการเดินทางท่องเวลาที่รู้จักกันดีที่สุดหรือที่เรียกกันว่าการเดินทางข้ามเวลาซึ่งเป็นรูปแบบการเดินทางที่สามารถย้อนไปยังอดีตหรือจะเดินทางข้ามไปยังอนาคตก็ได้ เช่นกันและมีทฤษฎีทางฟิสิกส์ที่รองรับก็คือทฤษฎีรูหนอนซึ่งพัฒนามาจากทฤษฎีสัมพัทธภาพของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อีกทีหนึ่ง โลกนี้มีหลักฐานการเดินทางข้ามเวลาหรือไม่ แม้ว่าในปัจจุบันจะยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มารองรับสมมติฐานการเดินทางข้ามเวลาแต่ก็เคยปรากฏภาพถ่ายปริศนาที่เชื่อกันว่าเป็นหลักฐานว่าการเดินทางข้ามเวลามีอยู่จริงและกลายเป็นประเด็นชวนคิดแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างน่าสนใจ สมาร์ทโฟนที่อยู่ในภาพวาดปี หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ หญิงสาวกับจดหมายและชายส่งสารภายในบ้านเป็นภาพวาดสีน้ำมันในปี หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ ของปีเตอร์เดอฮูชจิตรกรชื่อดังในยุคศตวรรษที่ สิบเจ็ด ของเนเธอร์แลนด์ โดยเขามีแนวการวาดภาพเน้นไปที่บรรยากาศชีวิตประจำวันและวิถีชีวิตของผู้คนผ่านภาพวาดน้ำมันซึ่งรวมไปถึงภาพนี้ด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามมีการตั้งข้อสังเกตว่าสิ่งที่อยู่ในมือผู้ชายทางขวาของรูปภาพนั้นไม่ใกล้เคียงกับลักษณะของจดหมายแต่เหมือนกับสมาร์ทโฟนที่เราเห็นในปัจจุบันมากกว่า โดยอ้างจากลักษณะการถือที่ไม่เหมือนการถือจดหมายรวมถึงการลงสีที่มีความใกล้เคียงกับสีโทนเข้มเหมือนเวลาหน้าจอโทรศัพท์ปิดอยู่มากกว่าซองจดหมายที่มีสีขาว แต่ทั้งหมดก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐานเพื่อเชื่อมโยงว่าการเดินทางข้ามเวลามีอยู่จริงเท่านั้น ฮิปสเตอร์ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ชายผู้มีแฟชั่นล้ำหน้าหรือว่าเป็นนักท่องเวลา ภาพถ่ายปริศนาใบหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถ่ายติดภาพชายคนหนึ่งซึ่งอยู่ทางด้านขวาของรูปภาพในลักษณะการแต่งตัวที่ผิดแปลกไปจากยุคอย่างมาก เพราะชายคนนั้นสวมแว่นตากันแดดและเสื้อที่คล้ายกับเสื้อยืดรวมถึงสวมเสื้อแจ็คเก็ตทั้งหมดนี้จึงดูขัดกับการแต่งตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด หรือยุคสงครามโลกครั้งที่สองอย่างมาก จนเชื่อกันว่านี่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญว่าการเดินทางข้ามเวลานั้นมีอยู่จริงอย่างไรก็ตามมีการโต้แย้งว่าเสื้อยืดตัวดังกล่าวนั้นคล้ายกับเสื้อทีมฮอกกี้มอนซีออนมารูน ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด และแว่นตากันแดดก็เริ่มแพร่หลายในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ด้วยเช่นกัน ดังนั้นชายคนนี้จึงอาจจะเป็นเพียงผู้ชายที่มีวิธีการแต่งตัวที่ล้ำสมัยเท่านั้น ปัจจุบันภาพถ่ายดังกล่าวจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์บราลอนไพออเนียประเทศแคนาดาในชื่อนิทรรศการแดพาดไลฟ์ เฮีย ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่รองรับการเดินทางข้ามเวลา ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ ทฤษฎีสัมพัทธภาพเป็นทฤษฎีอันเลื่องชื่อของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์ชื่อก้องโลกผู้คิดค้นสมการมากมายที่ใช้อธิบายกฎของธรรมชาติรวมถึงเรื่องของเวลาผ่านทฤษฎีเกี่ยวกับเวลาที่มีชื่อว่า ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ซึ่งมีสาระสำคัญเกี่ยวกับการคำนวณความสัมพันธ์ระหว่างเวลา ความเร็วและแสง ซึ่งเป็นการเสนอว่าการเดินทางด้วยความเร็วแสงที่มีค่าประมาณ สามแสน กิโลเมตรต่อวินาที หรือความเร็วที่สามารถเดินทางรอบโลกได้เจ็ดรอบในหนึ่งวินาทีจะทำให้เวลาที่เราวัดได้นั้นเปลี่ยนไปหรือโดยพื้นฐานแล้วทฤษฎีนี้หมายความว่าเวลาในแต่ละสถานที่ หรือบนดาวแต่ละดวงถ้าความเร็วสัมพัทธ์หรือความเร็วที่เปรียบเทียบระหว่างสองสถานที่นั้นมีค่าต่างกันการวัดเวลาเปรียบเทียบก็จะมีค่าไม่เหมือนกัน และความเร็วในการเคลื่อนที่นี้ยังแปรผันตรงหรือเพิ่มขึ้นในทิศทางเดียวกันกับความต่างของเวลาอีกด้วย ด้วยเหตุนี้จึงมีการตั้งสมมติฐานว่ามนุษย์อาจจะสามารถเดินทางย้อนเวลาได้ด้วยการเคลื่อนที่บนยานซึ่งมีความเร็วมากกว่าแสงหรือเรายังสามารถย่นระยะเวลาให้ช้าลงได้ หากเราสามารถเดินทางในความเร็วที่ใกล้เคียงกับความเร็วแสงได้เช่นกันหรือแม้แต่การหยุดเวลาหากมนุษย์สามารถสร้างยานพาหนะที่เดินทางด้วยความเร็วแสงได้ในปี สองพันสิบหก องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติ นาซา ได้ทำการทดสอบร่างกายนักบินอวกาศเพื่อเตรียมข้อมูลสำหรับจัดทำแผนส่งมนุษย์ไปยังดาวอังคาร ด้วยการส่งนักบินอวกาศคนหนึ่งไปประจำการบนสถานีอวกาศนานาชาติและอีกคนนั้นทำงานบนโลก นักบินที่อยู่บนอวกาศมีชื่อว่าสกอตต์ เคลลีทำงานบนสถานีอวกาศนานาชาติเป็นเวลา ห้าร้อยยี่สิบ วันส่วนอีกคนที่เปรียบเทียบก็คือมาร์ค เคลลี น้องชายฝาแฝดของเขาเมื่อครบกำหนดก็นำข้อมูลไปประกอบการเตรียมแผนส่งคนไปตั้งถิ่นฐานบนดาวอังคารต่อไป แต่การทดลองนี้นอกจากจะช่วยเตรียมแผนไปดาวอังคารแล้วยังเป็นการพิสูจน์ด้วยเช่นกันว่าทฤษฎีของไอน์สไตน์มีความเป็นไปได้เชิงทฤษฎีอีกด้วย เพราะว่าสถานีอวกาศนานาชาตินั้นหมุนรอบโลกด้วยความเร็ว สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งตามหลักทฤษฎีแล้วการเคลื่อนที่ของสถานีอวกาศนานาชาตินั้นเร็วกว่าการเคลื่อนที่ของโลกเทียบกับสถานีอวกาศนานาชาติ ดังนั้นเวลาบนสถานีอวกาศนานาชาติก็จะช้าลงไปด้วยด้วยเหตุนี้ฝาแฝดคนโตที่ควรมีอายุมากกว่าก็จะดูชราภาพช้าลงซึ่งหากคำนวณด้วยทฤษฎีนี้แล้ว ก็จะพบว่าอายุของตัวเองได้ยืดออกจนมากกว่าน้องชายของตนเองถึง ห้า มิลลิวินาทีจากเดิมที่อายุห่างกัน หก นาทีโดยเรื่องนี้สกอต เคนลี ได้พูดในเชิงเปรียบเทียบปนตลกระหว่างการให้สัมภาษณ์ณงานเสวนาด้านอวกาศหลังจากกลับจากสถานีอวกาศนานาชาติได้ไม่นานนัก ทั้งหมดนี้เป็นข้อพิสูจน์เบื้องต้นว่าทฤษฎีของไอน์สไตน์นั้นเกี่ยวข้องกับการย้อนเวลาอย่างลึกซึ้งอย่างไรก็ตามวิทยาการปัจจุบันยังทำให้เวลาเดินช้าลงไปได้เล็กน้อยเท่านั้น การทำให้ทฤษฎีนี้เป็นจริงจำเป็นต้องหาวิธีสร้างเครื่องยนต์ที่มีพละกำลังมากพอจะทำให้ยานเดินทางด้วยความเร็วเหนือแสง ซึ่งการเดินทางด้วยความเร็วเหนือแสงนั้นจะคล้ายคลึงกับการเดินทางในภาพยนตร์เรื่อง Star Trek ที่ในหลายๆฉากนั้นปรากฏการเดินทางที่เรียกว่าวาร์ป ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของการเดินทางข้ามเวลาไปจุดต่างๆในจักรวาลกันซึ่งยังไม่มีใครเสนอวิธีการสร้างเครื่องยนต์แบบนั้นขึ้นมาทฤษฎีรูหนอน ทฤษฎีรูหนอนเป็นทฤษฎีที่เริ่มจากแนวคิดอัลเบิร์ตไอน์สไตน์กับนาธานโรเซนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ที่ต่อยอดจากทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ซึ่งตีพิมพ์ในปีก่อนหน้าก่อนที่จะได้รับการต่อยอดจนถึงปัจจุบันพื้นฐานของทฤษฎีนี้ก็คือการบอกว่า จุดบนจักรวาลสองจุดสามารถเดินทางเชื่อมต่อกันผ่านรูที่เชื่อมสองจุดนี้เข้าหากันในลักษณะที่คล้ายกับการพับกระดาษแล้วแทงดินสอเชื่อมเข้าหากัน ดินสอนี้ก็คือรูหนอนที่ใช้เดินทางข้ามเวลาตัวอย่างที่ใกล้เคียงที่สุดก็คืออินเตอร์สเตลลาทะยานดาวกู้โลกภาพยนตร์โดยฝีมือของคริสโตเฟอร์โนโลน ที่เล่าถึงการเดินทางในอวกาศเพื่อหาหนทางในการหลุดพ้นจากวันสิ้นโลกและรูหนอนคือตัวเลือกการเดินทางหลักของพวกเขา ซึ่งในภาพยนตร์ได้แสดงถึงลักษณะของรูหนอนแบบที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ว่าเป็นลูกลมที่เกิดขึ้นณคนละจุดของจักรวาล โดยการอธิบายรูหนอนในภาพยนตร์เรื่องนี้ใกล้เคียงกับทฤษฎีมากที่สุดในปัจจุบันแม้ว่าในภาพยนตร์เน้นถึงการเดินทางไปในอนาคตของกาลเวลา แต่โดยทางทฤษฎีนั้นรูหนอนสามารถใช้เดินทางย้อนเวลาได้เช่นกันเหมือนการเดินทางไต่ดินสอขึ้นไปและกลับลงมา อย่างไรก็ตามปัญหาของการสร้างรูหนอนขึ้นมาก็คือ หนึ่ง ไม่เคยมีใครเห็นลักษณะของรูหนอนมาก่อน อีกทั้งรูหนอนที่พยากรณ์ว่าจะเกิดขึ้นจริงนั้นก็จะมีขนาดเล็กมากเหมือนการเทียบเส้นผมหนึ่งเส้นกับระบบสุริยจักรวาลที่เอามาเรียงต่อกันสามระบบก็ว่าได้และถ้าจะทำให้รูหนอนขยายใหญ่กว่านี้ก็จะไม่เสถียรและปิดตัวเองลงไปในเวลาอันรวดเร็ว สอง การสร้างรูหนอนขึ้นมาจำเป็นต้องใช้วัสดุจากสารที่เรียกว่าสสารประหลาดซึ่งเป็นที่มีคุณสมบัติขัดกับธรรมชาติที่มนุษย์คุ้นเคยเช่นเมื่อปาลูกฟุตบอลที่ทำจากสสารประหลาดใส่พื้นลูกฟุตบอลจะไม่เด้งกลับแต่จะดันผลักพื้นเพิ่มแทน ดังนั้นการสร้างรูหนอนในปัจจุบันก็ยังคงเป็นทฤษฎีต่อไป ทฤษฎีเอนโทรปี เอนโทรปีเป็นคำทางฟิสิกส์ที่อธิบายที่สุดคำหนึ่งที่มาจากวิชาอุณหพลศาสตร์อย่างไรก็ตามโดยพื้นฐานของเอนโทรปีจะหมายถึงการอธิบายถึงสภาพบางสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงให้ยุ่งเหยิงมากขึ้นหรือลดลง โดยเราสามารถยกตัวอย่างได้ว่า ถ้าเราคนน้ำตาลที่อยู่ในกาแฟเพื่อให้น้ำตาลละลาย เราจะเรียกว่าเอนโทรปีของน้ำตาลเพิ่มขึ้น ถ้าเรานำน้ำไปใส่ช่องแช่แข็งน้ำที่กลายเป็นน้ำแข็งก็จะเรียกว่าเอนโทรปีของน้ำลดลง ดังนั้นเอนโทรปีของน้ำตาลที่เพิ่มขึ้นก็หมายถึงเม็ดน้ำตาลที่กระจายตัวมากขึ้นหรือเอนโทรปีของน้ำที่ลดลงก็เพราะว่าน้ำรวมตัวเป็นกลุ่มก้อนและกลายเป็นน้ำแข็ง อย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าถ้าเรามองภาพรวมของทั้งโลกและจักรวาลสถานะของทุกสิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นอยู่ดีหรือเรียกว่าเอนโทรปีของทั้งจักรวาลนั้นเพิ่มขึ้นก็ได้ ดังนั้น เวลาที่ทุกวันนี้ยังคงหมุนไปข้างหน้าก็เรียกว่าเอนโทรปีของเวลาเพิ่มขึ้นก็ได้เช่นกัน ดังนั้นภาพยนตร์เรื่องที่สร้างโดยคริสโตเฟอร์โนแลนจึงสร้างทฤษฎีการเดินทางย้อนเวลาด้วยการย้อนเอนโทรปีแทน เพราะในเมื่อทุกสิ่งบนโลกนี้เปลี่ยนแปลงแบบย้อนกลับตรงกันข้ามกับธรรมชาติปกติ เวลาที่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติก็ต้องย้อนกลับด้วยเช่นกันยกตัวอย่างเช่นฉากที่พระเอกของเรื่องพูดคุยกับนักวิทยาศาสตร์ที่สอนเรื่องการอยู่ในโลกย้อนเวลาว่ามีหลักการอย่างไร เราจะพบว่าในโลกที่เอนโทรปีย้อนกลับเมื่อพระเอกของเรื่องเหนี่ยวไกปืนแทนที่กระสุนจะพุ่งออกจากปากกระบอกปืนกลับกลายเป็นการย้อนกระสุนที่ฝังอยู่ที่ก้อนหินกลับเข้ามาทางลำกล้องปืนแทน อย่างไรก็ตามการจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เปลี่ยนแปลงในเชิงย้อนกลับหรือที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้คำว่าเอนโทรปีย้อนกลับ นั้นอาจจะเป็นไปได้ยาก โดยยกตัวอย่างถึงการแช่น้ำในช่องแช่แข็งอีกครั้งว่าเหตุการณ์นี้ก็ยังไม่เคยมีการค้นพบว่าเป็นการย้อนเวลาของน้ำแต่อย่างใดแม้ว่าสถานะที่เรียกว่าเอนโทรปีจะลดลงก็ตาม บทสรุป ด้วยข้อมูลที่มีอยู่ในปัจจุบันการเดินทางข้ามเวลานั้นยังคงเกิดขึ้นจริงไม่ได้จากข้อสังเกตสองปัจจัยหลัก ได้แก่ วิทยาการ นวัตกรรมและเทคโนโลยีในปัจจุบันนั้นยังไม่เพียงพอที่จะทำให้การเดินทางข้ามเวลาเป็นจริงได้ไม่ว่าจะเครื่องยนต์ที่ทำให้มนุษย์เดินทางด้วยความเร็วแสงได้หากอิงกับทฤษฎีของไอน์สไตน์ หรือถ้าต้องการสร้างหลุมดำก็ยังขาดวิทยาการในการจะค้นพบและศึกษา อีกทั้งยังขาดเครื่องมือย้อนเอนโทรปีแบบในภาพยนตร์อีกด้วย ความขัดแย้งเรื่องของเหตุและผล ถ้าเราสามารถย้อนเวลาไปยังอดีตได้จริงและทำการเปลี่ยนแปลงอดีตแล้วปัจจุบันที่เราจากมาจะเปลี่ยนไปอย่างไรยกตัวอย่างเช่นปริทัศน์คุณปู่ซึ่งเป็นคำถามว่า ถ้านักเดินทางข้ามเวลาคนหนึ่งเดินทางย้อนอดีตไปฆ่าปู่ตัวเองเพื่อไม่ให้มีลูกหลานแล้วนักเดินทางคนนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร หากทั้งสองปัจจัยนั้นยังไม่ได้รับการแก้ไขหรือพัฒนาองค์ความรู้ใดๆเพิ่มเติมขึ้นมาก็เป็นที่น่าเสียใจว่าในตอนนี้หนทางการเดินทางข้ามกาลเวลานั้นยังคงห่างไกลจากคำว่าเป็นไปได้อยู่ในตอนนี้ แต่อย่างไรก็ตามข้อสรุปทั้งหมดนี้เป็นข้อสรุปที่เกิดจากความรู้ในปัจจุบันเท่านั้นสำหรับในอนาคตมนุษย์อาจพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจนเกิดการค้นพบใหม่ๆมากขึ้นแต่ว่าอย่างเช่นกรณีของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่ปฏิเสธการมีอยู่ของฟิสิกส์ควอนตัมแต่ในปัจจุบันการใช้องค์ความรู้ในสาขานี้ก็ทำให้เรามีอุปกรณ์ต่างๆเช่นคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟน รถยนต์พลังงานไฟฟ้ามาใช้งานในทุกวันนี้ดังนั้นหากในอีกสิบปีหรือหนึ่งร้อยปีต่อจากนี้บทสรุปทั้งหมดนี้อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้เช่นกัน ถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปถัดไปคอมเมนต์ให้แอดเพื่อเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ